ครูนำอาหารมาเลี้ยงจุลินทรีย์จาวปลวกครับ มาดูว่าครูเอาอะไรมาเลี้ยง นี่คือข้าวมื้อเย็นที่เหลือในแต่ละวันนะครับ ก็เอามาแช่น้ำให้เขาแตกเป็นชิ้นๆแบบนี้ และเสร็จแล้วเราก็เปิดถังเลี้ยงจุลินทรีย์ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ถังนี้ แล้วเราก็เทลงไป สำหรับทุกมื้อที่เหลือ หรือถ้าไม่เหลือ สองวัน สามวัน หรือสักสัปดาห์หนึ่งค่อยเอามาให้เขาก็ได้จากนั้นก็กวนไปในทางเดียวกันนะครับ จะเติมน้ำหน่อยก็ได้ หรือจะยังไม่เติมก็ได้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ อยากรู้ว่าจุลินทรีย์จาวปลวกคืออะไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมครูต้องเอามาเลี้ยง และทำไมจะต้องเลี้ยงด้วยข้าว รายละเอียดมีอยู่ที่คลิกด้านล่างนี้ครับ อยากรู้ว่าจุลินทรีย์จาวปลวกคืออะไร ทำไมครูต้องเลี้ยง และมีวิธีการเลี้ยงอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร อยากทราบ มีคลิปเต็มอยู่อยู่ด้านล่างนี้ครับ อยู่ด้านล่างมันต้องอยู่ <laughs> อยู่ด้านล่าง เอาใหม่ วนอยู่นี่แหละ